สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโจ้ที่ปรึกษาการขายโตโยต้าหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับผมวันนี้โจ้จะพาทุกคนมาดูนะครับผมตัว FORTUNER Leader ตัว <laughs> ตัว FORTUNER Legender นะครับผมเป็น สองจุดแปด นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว EURO สี่ นะครับผมหลุดมานะครับผมเป็นตัวสีแดงเนาะตัวนี้ยังไม่ได้แปลงอะไรเลยนะครับผมราคาเบื้องต้นตัวนี้อยู่ที่หนึ่งล้าน เดี๋ยวเดี๋ยวโจ้พามาดูราคา นี่ครับ EURO สี่ จริงๆนะครับผม EURO สี่ ราคาหนึ่งล้าน เก้าแสน สองหมื่นสี่พันบาทนะครับผมตัวนี้เป็นตัวสีแดงบวกค่าสีเข้าไปแล้วนะครับผม โอเคครับ และตัวนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นนะครับผม ส่วนลดเป็นแสนเลย ผมจะบอกว่าส่วนลดเป็นแสน แต่ว่าลูกค้าสามารถเอามาแต่งแปลงหน้าตัว จี อาร์ Sport เข้าไปได้นะครับผมหรือเปลี่ยนล้อนะครับผม เปลี่ยนล้อนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนล้อเป็นล้อแม็กลมดำ ก็สามารถใส่ให้ได้นะครับผมตัวล้อแม็กลมดำตัวนี้นะครับผมเป็นล้อแม็กแต่งล้อแม็กลมดำลูกค้าสามารถทักหาโจได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวโจจะพามารีวิว ตัวเต็มดีกว่าว่า รถคันนี้คันสีแดงนี้นะครับผมแต่ง เอ้ยไม่ได้แต่งอะไรเลย มีอะไรแล้วบ้างนะครับผมเดี๋ยวโจจะพามาชมนะครับผม โอเคด้านหน้านะครับผมตัวนี้ จะใส่ไฟ Dual Projector ไปแล้วนะครับผมมีไฟเลี้ยว Sequential ให้แล้วนะครับผมตัวด้านข้างก็ไฟไฟตัดหมอกจะมีแบบนี้เลย กล้องรอบคันมีให้แล้วนะครับผม ตัวโลโก้โตโยต้าตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้แก้วพร้อมเรดาร์แล้วนะครับ อ่า ชายล่างก็จะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยมีกล้อง สามร้อยหกสิบองศาด้านหน้านะครับผมมีเซ็นเซอร์ให้ สองจุดนะครับก็คือด้านข้างตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้กับตรงนี้นะครับผม โอเค หลังคาครับตัว <laughs> มาดูด้านข้างล้อนะครับผมจะเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบแล้วนะครับผมเป็นยางของดันลอปเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยลูกค้าสามารถ เปลี่ยนเป็นลมดำก็ได้หรือว่าเป็นล้อแม็กแต่งก็ได้นะครับผมตัวนี้ จะสวยมากๆโช้คก็เป็นโช้คที่ปรับใหม่แล้วนะครับผมช่วงล่าง หลังคาพ่นหลังคาดำมาให้แล้วนะครับผม ใส่ไฟ <laughs> ใส่กล้องสามร้อยอยู่ตรงนี้ มีจุดหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ มีมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมตรงขอบกระจกตรงนี้นะครับ มือเปิดก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนสีเป็นสีแดงให้เข้ากับตัวรถก็ได้นะครับผม ตัวคิ้วขอบกระจกก็จะเป็นโครเมียมแล้วนะครับผมแบบนี้ เท่ๆเลย เท่ๆเลยนะครับผมนี่ อ่า โจ้พามาดูภายใน ภายในตัวนี้เบาะนะครับผมก็จะเป็นเบาะสีครีม นะครับผมก็เหมือนสีขาวแหละ แต่มันจะออกสีครีมหน่อยนะครับผม ภายในก็จะเป็นสีดำนะครับผมด้านบน ห้องโดยสารก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับผมสีขาวสว่าง ไม่แสบตาแน่นอนนะครับผมตัวนี้ก็ใส่แว่นอ่าที่ใส่แว่นก็มีให้แล้วนะครับ ตัวนี้อ่าตรงนี้เป็นกระจกนะครับผมพอเปิดปุ๊บก็จะมีไฟเลยอ่านี่มีไฟแบบนี้ <laughs> สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆนะครับผมคันนี้หลุดมาครับเป็นราคาเก่าเนาะหลุดมา แล้วก็ กระจก มองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้ก็ มีแล้วด้วยนะครับผมใส่ให้ครบหมดเลย ไฟนะครับผมตัวนี้ ผมแจ้งก่อนว่าตัว จี อาร์ Sport จะไม่มีนะครับผมเป็นไฟ Ambient Light ไฟในห้องโดยสารตัวนี้นะครับผม จะมีไฟในห้องโดยสารแล้วก็มีแถบตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับเนี่ย สีเหลืองอ่า แอร์ Dual Zone แล้วนะครับผมสามารถปรับซ้ายขวาได้อิสระเลยนะครับผมหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบใหม่ของ Toyota แล้วนะครับผมตัวนี้จะจะใหญ่ จะใหญ่แล้วก็ เอ่อ มี มี มีพื้นที่ใส่ ใส่ชาร์จใส่อะไรเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นลายไม้แล้วนะครับผมนี่ เป็นลายไม้ ลายไม้ ครอบ ครอบมาถึงนี่เลย นะครับผมตรงคอนโซลเกียร์นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมหก speed นะครับผมลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual หรือเกียร์ ออโต้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับผมอยากขับสนุกก็นี่เลย เกียร์ S ดันมาเกียร์ S แล้วก็เข้าเกียร์ เข้าเกียร์เลย เข้าเกียร์ manual ได้เลยนะครับผม ตัวนี้มีโหมด Eco Mode มีโหมดสปอร์ตครบอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม อ่ะ เบาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นสีดำ สีขาวคาดด้านข้างนะครับผมอ่าตรงนี้เลย เป็นแบบนี้สวยงามนะครับผม ภายใน โอเค สีดำ ทั้งหมดเลยนะครับผม ห้าสวยๆไหมครับ ด้านด้านหลังเวลาเรามอง เวลาเรามองไปเนี่ยก็คือสายตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ พอเป็นของ คนนั่งบ้างนะครับผมนี่ผู้โดยสารด้านข้างนะครับผมก็เวลาเปิดมาก็จะมีไฟเหมือนกัน อ่า นี่มีไฟแบบนี้เหมือนกันนะครับ เท่ๆเลย ชึบอ่ะปิด ไฟก็จะหาย หลุดมาแค่คันเดียวนะครับผมหลุดมาแค่คันเดียว โอเค เบาะเบาะเบาะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับผมฝั่งนู้นกับฝั่ง ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะครับผมเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับ ถ่ายคลิป แล้วก็เอ่อด้านหลังนะครับผมตัวไฟ สาย นี่ มี มีเอ่อสาย ชาร์จนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น Type C เอ๊ะ เอ่อ Type C แล้วนะครับผมตัวนี้อ่า เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว หนึ่งร้อย วัตต์นะครับผมใครที่เล่นโน้ตบุ๊กนะครับก็สามารถเสียบ ชาร์จได้เลยนะครับผมตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ พอด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่านี่เป็นแบบนี้นะครับ เจ็ดที่นั่งนะครับผมลูกค้าท่านใดที่ชอบ เอ่อ จริงๆผมมี ผมมี คลิปตอนที่ ขึ้นเขาแล้วก็ขับลุยเขา ตรงนี้ก็จะเป็นขับสี่แล้วนะครับผมมีตัวขับสี่ เป็นตัวขับสี่ Sigma โฟร์ นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดแปด Legender นะครับผมอ่าด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ หลุดมาแค่คันเดียวนะครับผมชายล่างตัวนี้ก็เป็นเดิมๆเลยยังไม่ได้แต่งแปลง จี อาร์ นะครับ เซ็นเซอร์มีมาให้ ห้า จุดนะครับผมตัวนี้ เท่เท่มากๆเลยครับผมโอเคลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมทักหาโจได้ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างหรือเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้เลยนะครับผมวันนี้โจขอลา ไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โจในการทำคลิปด้วยนะครับผมวันนี้โจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ